คำเตือนวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อความสนุกเท่านั้น ไม่ได้เจตนาทำให้ผู้อื่นเสียหายใดๆ
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
กลับบ้าน ไอ้ขี้งกลูกชิ้นลูกเดียวทำเป็นหวงที่ชาติก่อนมายืมเงินค่านางสองตำลึงสามเฟืองข้าไม่ว่าอะไรเลย
ทวงแล้วเคยได้หรือเปล่า
ไม่เคย
ไม่เคยแล้วยังกล้าทวงอีกเหรอเดี๋ยวยืมอีกเลยนะเดี๋ยวยืมอีกนะ
เดี๋ยวเจอกัน
ผลไม้มาแล้วจ้า ไปเถอะนู่นเลยไปหาที่อื่นเลย
เอามาดิหยุดนะหยุด
ฮะ
ตามมานานแล้วเนี่ย
น่านะหมาจรจัดอยู่นี่
ไป
แกตายแน่เนี่ยทวงโอ๊ย
อะไร ก็ไอเนี่ยแหละมันจ้างมาจับแกดิก็เป็นหนี้เขาอยู่ไม่ใช่เหรอ
เป็นหนี้คนใช้กี่ชาติก็ไม่หมด แต่หนี้รถใช้หมดแน่
รถเขา
โอ้ยนี่ตังได้ตังมาเอ้ย สวยเลยอ่ะ